สวัสดีค่ะ นักสะสมเหรียญทุกท่านคะ วันนี้มารีวิวเหรียญที่น่าสนใจอีกหนึ่งเหรียญนะคะ เหรียญในวาระทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหนึ่งปีของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อครั้งทรงดำรงพระยศเป็นพระเจ้าหลานเธอในสมัยรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งในปัจจุบันของเดือนที่แล้วที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารนะคะ ในสมัยรัชกาลที่เก้าก็จะมีเหรียญที่ระลึกของพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอ เป็นเหรียญที่ระลึกของพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จพระเทพเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ในสมัยรัชกาลที่สิบ เหรียญที่เราสะสมก็จะเป็นเหรียญสมโภชพระอู่ของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภากับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกร ส่วนเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญล่าสุดของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ ในวาระทรงมีพระชนมายุหนึ่งปี เหรียญชนิดราคา ห้าสิบบาท เป็นเหรียญมีจำนวนการผลิตถึง ห้าแสน เหรียญ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ยังอยู่ในกลุ่มของเหรียญที่หายาก แต่ว่าอนาคตของเหรียญน่าจะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงขึ้นในอนาคต เพราะต่อไปหากมีการสถาปนาพระยศเพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงจะมีเหรียญที่ระลึกของพระองค์ท่านเพิ่มขึ้นมา หรือมีการติดตามและการตามการสะสมเหรียญในรุ่นก่อนๆ เพราะฉะนั้นในในวาระนี้ก็เป็นวาระที่น่าสะสม แล้วก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงาม แล้วก็ชนิดราคาของเหรียญก็สูงนะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัม มีความสวยงามแล้วก็เป็นวาระที่สำคัญในพระบรมวงศานุวงศ์ที่สำคัญพระองค์หนึ่งนะคะเหรียญดี ราคาแพง อนาคต ราคาเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ